ในคนที่มีอาการปวดบริเวณส้นเท้าตอนตื่นนอนตอนเช้าลงมาจากเตียงนอนนะครับ จังหวะแรกที่สัมผัสกับพื้นปุ๊บมีอาการปวดที่ส้นเท้าแป๊บเลย แล้วก็เดินไปสัก929 อาการปวดนี้ค่อยๆหายไปนะครับ แล้วก็ดีขึ้น แต่ก็จะปวดอยู่ทั้งวันถ้าเราอยู่ในท่าเดิมนานๆนะครับ อาการพวกนี้เราเรียกว่าโรครองช้ำครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะสอนวิธีการรักษาอาการโรครองช้ำเนี่ยภายใน 4 นาทีครับ อาการปวดส้นเท้าจากรองช้ำนะครับคืออาการที่เอ็นฝ่าเท้าตรงบริเวณส้นเท้าเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดครับมาจากการที่เราเดินเยอะๆหรือว่าคนที่มีน้ำหนักตัวเยอะเดินเยอะแล้วก็จะทำให้ตรงนี้มันเกิดการบาดเจ็บนะครับแล้วพอเราเดินบ่อยๆซ้ำๆเนี่ยมันจะเกิดการฉีกขาด อาการปวดที่มันเกิดขึ้นตอนเช้า เพราะว่าเวลาที่เรานอนตอนกลางคืนนานๆเนี่ยกล้ามเนื้อน่องตึงกล้ามเนื้อฝ่าเท้ามันก็จะถีบลงมา พอเราลงแตะพื้นสัมผัสแรกนะครับปุ๊บตัวน่องมันจะตึงมากแล้วก็ตรงฝ่าเท้าจะฉีกออกจากกันทำให้ตรงนี้มันเจ็บ ดังนั้นมันก็จะไม่หาย เพราะว่าอาการพวกนี้เป็นสม่ำเสมอเลย เดี๋ยวมาดูวิธีการลดอาการปวดแบบง่ายๆด้วยตัวเองกันครับ สิ่งที่เราควรจะต้องทำเลยก็คือการใช้น้ำแข็งแบบนี้ครับเราหาขวดน้ำแบบนี้นะแล้วก็เติมน้ำให้เต็มเลยนะครับแล้วก็ไปแช่ช่องฟิตไว้นะครับจนมันแข็งไปทั้งอันเลยแบบนี้นะครับเราก็จะได้เป็นก้อนน้ำแข็งที่มีขนาดพอเหมาะแบบนี้เราไปวางที่พื้นครับหลังจากนั้นเราใช้เท้าข้างที่เรามีอาการนะครับวางลงไปเลย แล้วก็ค่อยๆคลึงไปที่บริเวณฝ่าเท้าอุ้งเท้าของเรา แบบนี้นะครับ จนเรารู้สึกว่ามันเย็นมากมันชามากเราก็ค่อยวาง พอรู้สึกหายเป็นปกติแล้วเราก็ทำใหม่ทำแบบนี้ 3-5 นาทีนะครับ สลับไปเรื่อยๆนะครับ อาการปวดที่บริเวณส้นเท้าเราก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วครับ หลังจากในช่วงแรกๆนะครับเราใช้การประคบเย็นไปแล้วนะเราก็จะต้องพักแบบนั้นอยู่สักประมาณ 3-4 วันครับอาการที่บริเวณฝ่าเท้าเนี่ยก็จะดีขึ้นในทุกวันนะเราต้องประคบทุกวันด้วยเราก็พยายามลดการใช้งานเดินให้น้อยแล้วก็ใส่รองเท้านุ่มๆอย่าเดินเท้าเปล่านะครับอาการพวกนี้ก็จะค่อยๆดีขึ้นครับแต่ว่าถ้าอาการมันยังไม่หายขาดเลย เราจะต้องมาใช้วิธีการนวดครับวิธีการนวดครับเราจะใช้เป็นเขาเรียกว่า massage ball นะครับแบบนี้ก็ได้หรือจะใช้นิ้วมือนวดเลยก็ได้แต่ massage ball จะสะดวกกว่า วิธีการก็คือเอา massage ball วางบนพื้นแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเหยียบลงไปแบบนี้เราจะเห็นว่ามันโดนที่บริเวณปุ่มกระดูกที่บริเวณส้นเท้า เรากลิ้งลงไปให้มันผ่านที่บริเวณอุ้งเท้าแบบนี้ขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็หมุนข้างในซ้ายขวาซ้ายขวาแบบนี้ไปเรื่อยๆไล่ทีละระดับแบบนี้ นวดจนกล้ามเนื้อฝ่าเท้ามันคลายเดี๋ยวมาดูของจริงกันครับ เวลานวดสักประมาณ 3-5 นาทีนะครับแล้วเจอจุดเจ็บเราก็อาจจะคลึงกดลงไปเลยก็ได้นะครับถ้าเราอยากเพิ่มแรงเราสามารถใช้เท้าอีกข้างหนึ่งวางลงไปแล้วกดลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อให้แรงมันมากยิ่งขึ้นนะครับ เราก็คลึงขึ้นลงขึ้นลงแบบนี้ซ้ายขวาซ้ายขวา นะครับไล่เน้นบริเวณที่มีอาการตึงปวดพวกนี้นะครับตรงไหนที่มันตึงมากๆปวดมากๆเราก็เน้นเยอะๆหน่อยก็จะช่วยได้ครับการที่เรานวดกระตุ้นพวกนี้มันจะทำให้เลือดมาเลี้ยงที่บริเวณนี้มากขึ้นก็จะเร่งการหายของแผลได้ดีขึ้นครับอย่างไรก็ตามการนวดจะต้องนวดพอดีนะครับถ้านวดแรงเกินไปอาจจะเกิดการบาดเจ็บซ้ำทำให้อาการรองช้ำของเราแย่ลงได้ด้วยนะสำหรับสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราจะต้องทำในคนไข้ที่เป็นรองช้ำคือการยืดที่บริเวณนี้ครับน่องขาตรงนี้นะครับเพราะว่าบริเวณนี้มันจะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวปลายเท้าเนี่ยถีบลงไปในลักษณะนี้เพราะมันเกร็งมากดังนั้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องยืดกล้ามเนื้อตรงนี้กันครับทีนี้วิธีการยืดที่ผมจะสอนมี2แบบแบบแรกใช้อุปกรณ์ก็ใช้พวกเบลต์นะครับยางยืดหรือว่าพวกเชือกนะครับที่มันแข็งแรงหน่อยแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยให้ปลายเท้าเรากระดกมาหาตัวเรานะครับตรงน่องเนี่ย ยืดข้างหลังเต็มที่เลยนะค้างไว้นับ1ถึง20นะครับแล้วผ่อนทำ3ถึง5รอบนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีอุปกรณ์นะครับสามารถยืดได้ด้วยตัวเองง่ายๆเหมือนกันเราใช้วิธีนี้ครับเรายืนอยู่หน้ากำแพงในลักษณะนี้ครับแล้วเราเอาขาข้างที่เราต้องการยืดนะมาไว้ข้างหลังในลักษณะนี้ครับปลายเท้าชี้ไปข้างหน้านะครับขาอีกข้างหนึ่งที่เราไม่ได้อยากยืดนะครับหรือไม่ได้ปวดรองช้ำเนี่ยไว้ข้างหน้าในลักษณะนี้แล้วเราค่อยๆย่อเข่าให้เข่าข้างหน้านะจะไปชนกำแพงครับโดยที่ขาข้างหลังนี่ตึงตลอดเลยนะค้างไว้นะครับเท่าที่ทำได้นะค้างไว้20วินาทีทำ3ถึง5รอบแบบนี้ก็ได้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับลองเอาไปใช้กันดูนะวิธีการลองปรับประยุกต์ใช้นะครับอย่าลืมเราทำตามเฟสนะช่วงแรกไม่ต้องไปนวดแรงค่อยๆทำนะครับใช้น้ำแข็งเอาแต่ว่าพอมันเริ่มดีขึ้นแล้วแต่มันยังไม่หายขาดเราก็เน้นเป็นการยืดแบบนี้ที่สำคัญควรจะต้องออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงด้วยอาการพวกนี้จะดีขึ้นมากครับสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเทคนิควิธีการรักษาตัวเองแบบนี้ก็ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางนะครับสำหรับบัณฑิตกายภาพนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ